ที่เขาเหลือไว้นะทุกคนนกกระลือ้อก็คือตีนงู่าดูไปจันอันนี้แหละทุกคนเป็นเมนูที่โรงเรียนคนมักเก็ดเนาะ <c oughs> เป็นเป็นแก้วเป็นแก้วท่านผ้เห็นยังเลยทุกคนเลยไปจันว <c oughs> <า>่ะไปจันว<ม>่าออกหมดแล้ววันมาละเปลือยพูดละคนว่ะ <c oughs> <c oughs> มุกมุกี้มือกี้ก็ยังกินในหนึ่งมือกี้นี่นะอันนี้พอจอยหาเขาตัดเมืม่อก<ม>ี้นี่เมน ก็เลายัมันเกลือไเทียนนั่นก็นกนยากอ้เทียนที่มันทรงนี่แหลก็มีเนนม,มนตินตัโอเคสบายดีทุกคนสบายดีตอนเศร้านอนอยู่มุมหลังเฮือนคือเก่าทุกคนมื้อนี้มีเมนูเด็ดทุกคนสิ่งที่เฮาเหลือไว้นะ่ะทุกคนเนาะก็คือตีนงัวบักดูไว้จัน อันนี้แหละทุกคนเป็นเมนูที่โรงเรียนเพิ่นมักเฮ็ดเนาะเอ็นเอ็นแก้วเอ็นแก้วแต่บ่เห็นอยังเลยเห็นแต่ควนนี่นี่นี่ตักมึงโดนมันจันมึงลูกตักมึงอึ๊บขึ้นมาทุกคนตักอย่างยากก็เด้นี่ทุกคนออ้ยเอ็นแก้วทุกคนเอ้ยต้มไปเปื่อย เขาคือเอ็นแก้วก่อนว่ะเออเอ็นแก้วกับเอ็นหยาบเอ็นอะไรก็มีอะไรนี่ทุกคนตีนงวงนี่เป็นอนเลทุกคนอันนี้นี่ลุงเดนเป็นเมนูที่ลุงเดนมักเฮ็ดกินเนาะตอนนั้นลุงเดนเอาเต่าฟูนําเฮ็ดนะเฮ็ดมือเศร้าได้กินมือแรงแม่ลุงเดนเฮ็ดนะเฮ็นบ่แม่ต้มพันประมาณอันพกหมูย่งแม่เหรอทีได้กินประมาณจักโมงคอ้าวปิดฝาไว้ก่อน อันนี้เป็นเมนูที่ได้กินยากที่สุดทุกคนเลยมันมียูนซ mm ี่ลินเนาะอ่ะหนาวทุกคนมือนี่น่ mm hmm. มือเศร้าอว่าสิไปนะ,ประครอบอุกความละเดี๋ยวสิไปคิดอย่างสุงปจอยกันเด้อมาเบิ่งแบตด่บเลือจกักหน่อยเลยเลือเศร้าเปอร์เซ็นโอ้ปไปละแบตเลยหน่อยพูดเมียนเือน, mm hmm. <laughs> นเศร้าอ่ะจังไดก็ตัวเก็บขี้เหย่อน,นี่ก็ยังบ่ทันเก็บเถอะมือนี่ไปเก็บขี้เหยือยู่น่าเดินทุกคนเมื่อวานนีเก็บได้ไปครึง่งนึงเนาะแต่ว่า วัยไทยได้อย่างเมียนเลยทุกคนเพิ่งเหมาะใ่ายๆทุกคนอยู่หลังบ้านแต่ว่าได้มาอยู่กองไฟแล้วคือบ่อยากไปใส่เวอุนจูรูขกขนาดทุกคนมือนี้นี่กะว่าเสียเงินเรียบร้อยที่สุดนะทุกคนเนาะกะอ่ะาะเจ้ากะได้มาเก็บถ้วยเก็บเต้นออกไปเบิดละมีแต่ข้าเจ้าสิมาไล่เอาเงินคืนได้ปะนี่เนาะไม่จัดเนาะมือนี้ายัางคา,าเต้นคาถ้วยบ่วงได้มือนี้เนาะ,นะยังคาเต้นคาถ้วยบ่วงข้าเจ้าสิมาเก็บเอามือนี้กะถือว่าน่าจะ เสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยนะทุกคนเนาะน่าจะแล้วมือ้อนี้นี่ละเนะาะกถาร์บังตัวจริงทุกคนเพราะว่าตองนี้นี่รถวิโกโกไปอยู่ถึงวันทุกคนเอ,เอารถวิกโกไปแปลงอยู่แต่ว่าอีกประมาณจากักมือหนึ่งสองม,มือพวกเขาที่ได้ขึ้นไปนะเขาโรบินจันเนะาะถการ์บังตัวจริงเกียงเตะทุกคนเนาะซำซามา,มมาอ่าท่าตีนงัวซุกทุกคนนห่ <laughs> ยังเหลือ เป็นนั้นเลยทุกคนขาวเจือเลยอันนี้เนาะยังเหลือหลายเติบที่แบบเฮายังเก็บบมม่หมดเถือแต่ว่าเมื่อวานี้ตัวเก็บแจ่นั่นละอ,อมละกับเก็บแจ่นี่เนาะทุกคนเนาะเกนนะี้ยงไปหลายเติบกะเก็บประมาณสองชั่วโมงเลยทุกคนก็ได้ประมาณนี้เนาะกะเมื่อนี้นีกล้าว่าสิเอาให้มันแล้วเลยทุกคนถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิง่งถ้าเบิง่งตอนแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตัวสีได้เก็บแลวกะสิบริไทยทุกคนเนบะิ่งเนาะนี่ปานอนาหิมะเนะขาเอินเนาะเ <laughs> บิดเดียวก็แล้วทุกคนบ่ดนดอกแบบนี้นี่เนาะ พราะว่าเขาพากันเก็บอ้อมหมดละเมื่อวานนี้เดี๋ยวเอเล่ยเลน้อยแล้วกันไพแล้วก็ไปจุดแล้วก็จบทุกคนจุดจุดย้อนวายอยู่พี่โบมีบัมนรถเก็บขี้เหียเด้อทุกคนเด้อเหมืนโบมีรถเก็บขี้เหยืยอเนาะจำเป็นต้องได้เก็บแบบนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวก็แล้วแล้วนี่บรรยากาศตอนเศร้าทุกคนเตือนแถวเศร้ามาเห็ดเย่เกียงเอ,อิดเติดละทุกคนแล้วแล้วเห็ดมาเก็บขี้เหยื่อมา,มาสองมือทุกคนเอ้ย อนามัยมาสองมือโอ้ยแสนงามเศร้าะจะเป็นงามนะทุกคนเราเห็นครับสภาพพื้นที่บ่มีขีเนียนะทุกคนบ่มีหิมะบ่ม ok ีหิมะปกคลุมเนาะเดี๋ยวตัวชีเอานี้ไปเทอันสุดท้ายทุกคนเทหลังเติม์ไว้ทุกคนซึ่งที่ได้กับประมาณนี้เนาะโซขีเนียอ่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูกันต่อทุกคนขีเ <h ide> นียไปเทก่อนนี่ทุกคนเอ็นเหลืองทุกคนดิ ขอลองเลยเด้ออันนี้นี่ถ้าไม่จันพึ่นไปเงี้นบุญอยู่หืมแต่เอ็เหลืองนี่ต้องมีน้ำแจวเลยทุกคนเด้อเริ่มโอเคเลยเริ่มย่ำมเลยละ่ะอืมอืมทุกคนพอ่อจอเอามากินกับแกงผักเนะาะจะกับต้มไปเรื่อยๆทุกคนต้มไปเรื่อยๆก่อน เบิ่งอ้อมข้างทุกคนอ้อมข้างกะเริ่มเฮ็ดเหยมันกลับไปสู่สภาพปกติที่สุดนะทุกคนใกล้ละกันสิแล้วแท้ๆ่ละอย่างมืกอื่นนี่ตัวกัะสิได้ออกไปนะเขาลมจันทร์นะทุกคนเนาะมีเวียกมีงานในหนึ่งทุกคน ไก่ไก่ที่ยังเหลือเนาะไก่ที่ยังเหลือนอกจากนั้นนะกะอันนี้คือเหลือแต่พอพันไม่พันแล้วกะมันดากไก่ที่กําลังขึ้นไม่นะทุกคนเนาะขึ้นเบาขึ้นสาวหม่เนาะกะเลี้ยงไว้เล็กๆน,น้อยๆทุกคนเอาไว้นะไปยุไว้กินนี่แหละเนาะทุกคนเลี้ยงไก่เนาะเบิ้งงัวาฝากข้าทุกคนงัวาฝากนั้นยังนอนกําลังคักอยู่แ้วทุกคนเห็นบ่ครับที่มันสะท้อนลงน้ำตัวเบิ้งแล้วคือว่าคักเท่างงัวเนี่นะ เห็นกลุ่มงัวแล้วก็เห็นบวว่าสะท้อนยู่น้ำนะทุกคนเห็นว่าพื้นน้ำนะมันรู้สึกว่าวันเออมันก็คักอีดีนะมันเป็นเงาลงพื้นมันสะท้อนภาพนี้ดีเนาะงามสุดทุกคนเลยบรรยากาศอ้อม้างเนาะต้นอันนี้ก็เดี๋ยวตัวซีจ้างขาเจ้ามามาบับบันให้เนาะทุกคนเพราะว่ามันอันนั้นละมันติดหัวล้วทุกคนจุดบ่ได้ละติดกับส่วนยางพราขาเจ้าแนเนาะดังนั้นมันก็ลำบากคันสิจุด ไม่แถวนี้ก็สิแดวอ,ออกมดหน่อนี่น <สา S 1> โอ้ยทุกคนเลยไม่จันว่าไม่จันวาออกบแล้วเาวินวะเยพดละเหวนวะมึงมึอกี้มึอกี้ก็ยังกิน,นหนึ่งมื่อกี้นี่นะอันนี้พอจอยหาก็ตัดม่อกี้นี่เมนอที่ถุน้ำมันนี้เขาเห็นอย่างดเนี่ยนี่นะคิดว่าได้แต่น้ำเกือหมู หยอดซีนกันเนาะพี่ก็ได้มือคืนนีมลูกมาสามมงใยมาต้มอันนี้ลองไห้พูนเปลี่ยนบอกขั้นบูเปลี่ยนแต่สามมงขัน้นวะแม่ลูกสามมงแต่ว่ามามาให้แอบนี้พอดีอพอดีพอดีเมื่อกี้ลูกกินกลือห้ซง่ิงยังอยากหยาบนหนึ่งขันยอดเนาะขันยอดแม่มาซ่าอันแรกถับลูกลงมาสามเท่าซีเธอเราบอกไ่จันไ่จันบูมาจักเคย้วใส่บ้านแล้วก็กินข้าวราเอาอันหัวหมู่งให้มัอุ่นอืมบางนี่เห็นบอกกระดูกออกหมดละหัวหมู่งอ่อุ่นจะมี

เอื da, ้อยๆนี่บ่เออยังอยากอันถ่ายอยู่ยังยังใหม่ๆเด้ยังบ่ลึ้งยังบ่ฮู้สิเริ่มต้นบ่ฮู้สิสร้างเฮ็ดเด้เป็นจังได๋มตีนงัวมตีนงัวอมตีนงัวบ่แม่นเฮ็ดใส่อันผักกะลำเพิ่นว่าม่อเนบ่มอเจไปตัดกินกับอันน่ะแกงักเมื่อกี้แกงพกินคนเดียวเมื่อกินซีนนว่าเ กินแกงพักบุญหนึงเห็นเขาลองเขาแรงเขาลองเขาแรงเพ็นจังโอตักซิ้นงอยชอกจอกจอกอยู่เวรเมื่อยกินแล้วตักเอาน้ำนี่กับพักใส่แกงพักเมืดไปเดี๋ยวโบอีมเดี๋ยวโบอีมเด้๋ยันนี้ก็เลยแบบวันนี้เฮ็ดอัดเดีออกมาในนึงไม่จัดก็ได้ปูงู่มง้ทุกอ่น้ำใส่์ไม้ได้ขนาปะนั่นมันโบท่วมเด้น้ำมันแห้งเอาน้ำใส่์ไม้อีกห่มหนึง เอาขึ้นให้มันต้มเคี่ยวเขาให้มานำน้อยไว้ไว้จริงไปโจ๊กอ้นคัมเมนด่างเสื้อเคี่ยงนะลมพัดไปพัดมามันบริสุทธิ์อันนี้มันหุ้มดีขนาดนอนเนาะเฮ็ดอันนี้เอาบอกว่ต้องซื้อเตาโคดินเนาะก็ดีฮึกันเด้แล้วนี้นี่เงินกับบริสุทธิอีกเฮ็ดอันนี้อีกคัากินได้นี่อยากฝืดใช่ปะไปจับเอามีมะฮะหนึ่งมาใส่จับใส่เพิกหนึ่งแบบง่าย หอมลาบโอ้ยคักกินคนเดียวแม่์เราคืดโคนเนาแท้ว่าว่าป้าห้ามจับเลยเมร์แม่์เราคืดโคนว่าป้าเป็นเมร์เซียนเดี๋ยวน้อกับตีนตรงหัวนี่เนาะไห้นี่เห็ดอันเดียวเรือ่องอะไรต้ม,แ,แ,มแล้วแหละแมนแหละเห็ดส้มเห็ดจังไหนแม่จันเขาก็ซอยเอาเอาเอ็นเอาเดินนี่แหละล่างดีๆแล้วกันคือเอาเห็ดส้มพักนี่หรือเปล่าแม่นอ่ะใช้เข้าแลวมั้ ใส่ دة, en, ข้าวเด้ใส่เกลือได้ใส่เป็นหนวเด้ห้องคือบริเวณอะไรใส่อะไ,อไพรพักกาดสันบ่เข้ากันปะส้มนี่เขาใส่ผักแอลลัมปีใส่ผักหอมเนาะอไอ้อมันอาจจะบ่เข้ากันเนาะจะเข้าคือกันหนุกจได้หมดนี่คนโอ้โหกิน <c oughs> แก้วต้อองันนั้นเขาต้องอันไปซื้อมัำ้ำประดาตัวนี้นะปีมาเพื่อแม่เอาซีฮิตส้มหรือซีฮิตเนี่ยคือว่าซีฮิตอนไรจำเจลเล้าเป็นวะ ทำใจส้มคักกี่ได้ก็คือทิได้เอาตะขุนเนาะบุคักคือบุคั่งกล่ำบุคักคอบุคั่งกะลามขันว่าเทศใส่น้ำอ่อนใบพักบัวกัน่จะได้อีกที่ส้มใบพักบัวแต่ว่ากะลามคักกัวคือเก่าเขาละนะแต่มัาน้ำเมลเมวมันเอากะลามกับผักบัวมาปนกันแล้วก็ทุบหัวทุบหัวกระเทียมแบบนี้น Rut, bas, mm. Jobs> evet ี่อุคามขันว so ่าเอาไปหลับไปเทศต่ำนะเราเอาอินแก้วใส่ใส่ใส่นะ ใส่เส้นแก้วอีกเนาะเคยสกึดสกึดกึดสกึดหมดขนาดแซ่บเลยนี่ขนมสไตล์ไปตำนี่แซ่บเลยนี่ตำแล้วไม่ลุดแต่ว่ากินยังบุลงทันเดียนี่เออตอนช่วยมันก็ยังบุทลงเขาไปที่ล็อกที่พักผ่านนะเคยได้เอาบลามาซุกก่อนพักผ่าอีกล้วเราปลูกแล้วก็จะกินไม่ใช่ไปเก็บของเราเอาข้ากังินสปีนี่ในต้นกับสไลา์เทอยู่นี่บิดอยู่นี่คือว่าโบุยนี่ขนไอ้กินถ้าให้วบลาเนาะ แล้วไปเก็บผักอันยากล้วยมาใส่หอมเนาอ๋อผักยากล้ขวดลายเทลายว่ะไปเก็บบ่ะไปบ่ไปเข้าไปตัวไปเอา๋นี้ไปเอาไปเก็บเอาแล้วก็ปเอออ้าวพี่อยู่เข้าวเนาะกินเลยแม่กินนี่ก้อนก็ได้กกินนอออหงทมือสวยก้อนอันนั้นน่ะเราแล้วก็ไปแต่ยังว่าอยู่บ่ิหานตั้งตัวซ้ำปวแล้วยังบาดอีฮิตอันนี้ปนดมูอเอื้อนมือเศร้าปวดบัวสวยละลางก่อนสวยลางจื้อจื้อว่าไปกินอันนี้นี่นะครับตอนนั้นหัน แลแ้วมันมันมีขายตลาดเนาะเขาละซื้อไปละไปซ่อนนี่แหละไปน้ำมูลเลยไล่คนไปซ่อนอยวนน่ะน้ำแกน่นนะนะเขาจะโอ้อยยูหงสาพุ่นตอนน้อยไปซ่อนมาเราบัน<ะ>นี้เขาละเอาอันนี้มานำใส่ถุงพักกันกินแต่วา่าแซบแท้แซบว่าคอยคอยบริได้กินอันนี้แซบสมันจักเถอะทั้งเ <c oughs> มื่มอยอทั้งหิว,ว,วจะเปันปาดโอจะเป็นแซบเอาเถอว่า ไปน้ำเมื่อนยนะแต่น้ำเมื่อยหิวเข่าคนละปิ่งกับพวกไอ้หลายไ้หนองนะกันนะมันก็ขักกับไปซ่อนพวกไอ้หลายคนคักเกลีดเลยงอนมวลเนาะสมัยตะกี้เนาะได้ไปแล้วนั่นตัดเราออกจากกระดูกกระดูกก็ไปให่งผู้จอยไปให้มาอยู่งหุ่นร่างกายมันฟังยืนดินพ่อจอยปะนอนอยู่วันนี้นอนเชือดอะไรนอนยืนถึงอี่เด้ไขวประตูเคิร์ลึงบนหนึ่งเอ้าเสียงเพลงมาจะใส่เห็นพ่อจอยมูบลินโทรศัพท์อยู่บนนั่นฮันละบ่ ไออันอัดตุเซ่เด้อเบาห่าเออจุฮานจุฮานอันนี้นี่ว่าสิแบ่งไปเฮ็ดส้มเนาะแล้วก็บแบ่งส่วนหนึ่งไปแห่นาเซาปีเนาะเอาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือน,น,นเนาะปีกับซาคูนอืมล้วนี่อย่างชิโซยเฮ็ดสม้มอันนี้ฮันชิโซยละจูแจ้วเอออ,อันนี้นี่มีนาวสิมาเฮ็ดอนะันน่ะต่ำต่ำต่ำวันสันเดยแต่ว่ายัางบ่ทันมาเท่านั้นยังคาสักเครื่องน้อยนึง ต, Regard ติดภารกิจในนึงจังไหนก็ฝากทุกคนไปติดตามซองมีนาเยทุกคนเด้อซองหาก็ผ่านยังโบนบานหากว่าเฮ็ดไม่ไม่หาก็มีผู้ติดตามหากก็แปดสิบสี่คนเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพยายามออกซองขึ้นให้เนาะแต่ว่าแต่ว่าเ่าไหนก็เอาขึ้นให้เ่าไหนก็เงียบกิ๊บอ่มาต่อตัดนะมีแต่ฝากทุกคนไปติดตามเลยทุกคนเด้อมีนาเศร้าร่วงผวาบางเนาะแต่วบอกว่าเสื้อเห็นแล้วเน่ยจะเสื้อเห็นแล้วเนาะอูเนาะมือนี้มา น่าจะเซิร์ชเห็นละนนบะซอยมาผัได้บะไก่ลายตีนคือตีนน้อยๆเลยต่ว่าบะซอยมาหนิอ,อ,นอู้เบิ่งอ,อินแก้วอ้หตาโตอันนี้เป็นตาคลกับอันนี้อินแก้วเป็นตาคักขนาดดึงๆนี่ขนาดนี้อ,อันตัวให่าวล่าลุงเด่นหันต้มมือเศร้ามือแรงกินเนี่ยบอกแมนบะเมะบะต้มแล้วไปใส่บาดมาเกือบบ่ทันอันอันนี้แม่ชิบเปื่อยเมื่อวันนั้นไปเจอกันกับลุงเด่นตอนนั้นให้ใส่เต่าฟูมาเลยเนาะอู๋เนาะยานบ่ทันกินท่าน่ะ จนแบบว่าโอ้แรงๆหุ่นกระบอกมือเศร้านะอู้นะประมาณสวยๆเต่าอะนะมันอาจจะบูคือกันบูคือกันเต่าฟืนกับเต่าท่าน่ะท่าน่ะอืมเต่าตัวนี้ก็โอ้หักขนาดเอ็นอันนี้ซีเฮ็ดส้มเฮ็ดส้มก็ได้กินหลายมื้ออยู่ดิเดี๋ยวคันได้เฮ็ดส้มนี่กลับมาแต่พุ่นเป็นลันโคดเอาไปกินน้องะทันอยูีวะส้มแล้วเอามากินอยู่เบียมันคืออืมกินยูเบียอืม เดี๋ยวเขาเขาไปน่ะใส่งานเลยเนาะพออยู่ป่ะเห็ดแจ่วนั้นยังอยู่กระปุกกันอยู่มั้งบอเขาไปกินอยู่เบียงเนาะไปใส่งานอยู่เบียงหรือเปล่าอันนี่ก็เพิ่มมีหนาปุกหนึ่งแน่นอ่ะเดี๋ยวเขาไปไปเขาไปเอาไปเอาไปเค็ดให้เขาจะเค็ดแจ่วอยู่เบียงแต่ว่าแมวเซตต่ำแจ่วมากรดไได้อยู่มัน เด้๋ยวคือคนคันแมนวะอออาจารย์อาจารย์มาคันคันมาแล้วใชจไหมย่านกับคันเนี่ยอะอันคันนี่เพื่อใส่เอาน้ำเมือมันออกเลยกาคัดน้ำเกลือนี่แมนวะเพี้ยนกับหญ้าแบบเพี้ยนที่ผสมนี่ยต้องคัดน้ำเกลือแต่พักกาดที่ซื้อข้าก็ยังได้มักอัดน้ำเกลือกันเนาะอันนี้ได้คัดน้ำเกลือดีๆเอาน้ำเมือกออกแต่ขาดแค่นะนี่อันนี้ซอยแลี้ยวไปแล้วเนาะซอยแลี้ยว เออเดาเสื้อท่งไว้เฮ้ยคนน้อยช่วยมาเออนางทำพี่อันนั้นก็เอาจานมาใส่อันนั้นน่ะเฮ็ดเจ้ยวส้มเลยเดี๋ยวมาลองซีมเนาะให้ดเจียวส้มเนาะอันนี้คั่นไปเพื่อนะเฮ็ดส้มโดยเฉพาะทุกคนคั่นน้ำเกลือให้เมื่อวันออกเนาะเดี๋ยวมาหัน่นบอบดึงๆเลยเนาะ <laughs> ปาดหัเฮ็ดแจ่ววะนี่เหลือพวกนาเอาพวกชนิดไหนงานพวกนาเหลือพวกนาวซะนี่มดงานทุกคนเลยนี่เอามาเฮ็ดแจ่วส้มจำเลยหนึ่งให้อุ้มกินจะใครกินแหละจำสูดอยู่พูดมาจำสูดอยู่นี่วะโอ้อันนี้ว่ะอืมจำส้มอ่าจำตากแดดถี่แรกหงหนาวหนาวได้เสียน่ะอืมอะไรยูนี่อ่ะสี่มืงตัวสี่อนเจ้าสี่อนหามองนั่นบอหามองตั้งดีๆ เดี๋ยวเอานั้นออกมาตเซลมาอไอยู่วะรสายิงแตมน้ตาล่ะเด้น้ำตาลน้ำตาลโอ้ว่เ้บุสิซน้ำตาลนี่ยบ่เอาเท่ววะรสาน้ำตาลนเนื้ล่วบ่อีกอีอีกอีกหวานนี่กับบแษย์เซอเาะอนะ เนะโอเคเลทุกคนน้ำแจวแ้วก็มาละคักสุดบ่ะนี่เนาะน,นี่เป็นแก้วหัวซอยออกมาเป็นถ้วยเป็นถ้วยแล้วนี่เลยธรรมดาต้องจีกทุกจีกทุกจ้ำจีกทุกจ้ำนะเนาะอันนี้ซอยมาเรียบร้อยละทุกคนกินแบบง่ายๆสบายๆกินใส่กินพน่นแม่ป่ะเออเอาจริงหรืก็เอาล,วลอะวเ <laughs> ออผักเข่าตังบเออผักเขา่าซะทรมทมพ่นเนาะผักเข่าที่ถ่ายงวดอยู่เลยเอาอุคำลองดูสักครู่น่อยไห เอาไหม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 เห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนท่านกินข้าวเศร้ามาเมื่อไรวะสักคนกินละวะกินแล้วก็กินยุ่งงานแมีนวะสมภพเราทำมิจิรีไปยืนอยไกลๆเนาะนั่งคำตูสิ่งจับตัวซาจับแบบไก่ไหล่บอกคุยเลยบอกข้ามาให้ให้จำให้อยๆอันนี้นะมองให้จำหลายให้จำพอประมาณจำหลายบุดี อากาศหนาวเนาะอากาศหนาวลึกเซฟาเอันน so ี้นี่หนาฝ่งอก c มึงดูยังนี่นี่เอาเอานี่คางงรึนี่บ่อเมจันนึกนี่บ่อโมเป็นยัง ผู cues, reunion, ้จอยเราอยากงาบนิดนึงเดี encore, able, ๋ยวไปต้มอีกนิดนึงผู้จอยวะใช่ำลังยังามอยู่ขึนๆเลยทุกคนเซฟไว้ยดกส่มกับคัมพีแบบว่าสมกับพี่แบบไปต้มให้ต้มหวานคซีกินคัยังไม่ได้กินเข่าเศร้าคนเดียวด้ิมันบอ ผู้อื่นกินหมดละอากาศกันหนาวนะทรงนี้เนาะขั้นมายวนลงครับบยวนเสียงขวางแห้งหนักกว่านี้หลายเพราะว่าน่ะอยู่พูดนี่อากาศกันหนาวแล้วยังมีลมอีกเนาะสิตายสิตายย้อนง้อเป็นยังกินรถ ยังแบบอิ่มๆอยู่กินมันเศร้านี่หลายพดเลยแต้มันก็คักเยทุกคนท่้ะที่จริงมันอาจจะกินตองสวๆดีกว่าเศร้าในอิ่มพูดชวยมาตมลูกไปตลาดลูกซื้อของนองนาวเล่มาโดยเงาองนาวมันเล่นเนาเออมันเลือดจะเนยเนยดิบก็ไม่จัน ไม่สุกมันก็นเละบุญละเด็ทุกคนอันนี้นี่ไม่จันล่างละเอียดแล้วนะทุกคนขั้นเกลือ,อนี่ประมาณจักเทือกไม่จันขั้นเกลือเทือน,นึงแต่ว่าล่างน,าน้ำมีสามเทือนะแล้วสามเรวปะเทือนี้เทือที่ซี่ล,ละน้ำยังโมกอ่ดถีทุกน้ำก็ยังเปลี่ยนสีคือเก่าเนาะน้ำมันยังโมกอยู่บ่เอาเอาอีกอีกวันนึงว่ะเอเอที่ห้าเรวปะที่ห้า มันจะมีมันมีน้ำนัวอยู่ไหมจันนี่ใส่เลยมีน้ำดื่มล้างนะหัวฉ่ายกัเด้อเป็นหัวเรื่องหรอกไอ้่นเมูนี่นี่ลาข่าวสาวไอชี้นะนี่น้ำมันกระไส่อย่ี่มันกระติ้นเนาะขัาน้ำมันคุนคือน้ำม่วงเราเปลี่ยนก่อนดิไม่จัดเฮทจะเค่อะไรเมนูนี้เออขันว่าหย่าขันว่ามีแล้วแม่ก็เคยเฮ็ดแต่ว่าช่วงนี้เขันบุษชูซื้อตีนม่วมานั่น มันว่าตะกี้ผ่านมาเคยเฮ็ดยจะเครื่อนเฮ็ดยไรใสยเชื่อแล้ววะเอาเลือกใส่จะเคลือแท้กุ้งเหี้ยใส่โยกกล้วยเหี้ยอันนี้นี่ใส่โยกกล้วยใส่ใส่กระลำบอกเฮ็ดยใส่โยกกล้วยกระเซฟอ่ะที่ดอาใกล้เขาเหลือสามตัไม่จันโตพ่อโตแม่มันละเลือกใกล้ซี่โตตัวน้อยมันท่านเลือกใกล้เย็น อดชดตัวดีแต่หมาบกัดเนาะไก่แถวนี้เนาะไก่กับเลาะกินเต็มทีขนาดซองนี่นี่บกเกลือก็ได้ซองนี้เอาเข้ามันมีเศษเข้าเศษอย่างไรทุกคนไก่มันกับเลาะซอกกินเองเนาะตัวใดกกระเนียงเต็มดีแท้เต็มดีวะไก่ลาศซองนี้มันเลาะกินตามธรรมชาติเนาะหมอนี่เดินไปจันทร์เดินไปหน้าลูมาแล้วมันเอ่อึ๊บ นี่ทุกคนนั่มมันนี่อืมโอ้โอฟแล้วก็บอกเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนั่มันแห้งละเดี๋ยวถาม,มันแห้งก็ดีละชี้ชิ้ได้แล้วแหล่นะทุกคนเนาะตอนนี้นี่มาแล้วมาแล้วมาจะได้บุคคลอิ่มแล้วบอกฮะบุ๊ก็จะกินอยางกินก้อนไอ้กระยุหันลาวมันต้องออกมาไปเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเนาะทางนั้นนี่ เดีย๋ยวมามาซิมมาซิมมาซิมก่อนอันนั้นไปใส่ละอุครับอยูน่าโตว่ะเดี๋วมันได้สักในน้ำตัวเองไม่มีน่ะสบายดีต้องต้องใส่สายยางน้ำสบายดีอันฟ้าปติดตามซองมีน่ะางเรงผวบางได้เด้อเออแต่นั้นน่ารบไปเขาไปกินเขาเขาไปกินดิดกิ๊กไม่ได้ดอดยู่ามาหนีเรื่องกิ๊กโอ้ลีลาขนาดเนาะนี่มาซิมมาซิมเมนูเด็ดไอ้มือนี้สบายดีทุกคนติดตาม ฟังเอาไปติดตามซ่องเอมีนาในแม่ฝากทุกคนไปติดตามซ่องมีนาเจ้าร่วงคบบางในเด้อทุกคนเด้อน้ำเสียงก็ต้องเป็นอันนั้นเดียวเจ้าร่วงคบบางในเด้อเมนูเจ้ามีนาเปิด์สองใ่เด้อแม่นล้ะหากว่ามีผู้ติดตามโอ้ยขอนขางว่ายังยังมันยังค้นหาบ่เห็นเถอะไอ้ลองค้นหาละมันยังค้นหาบ่เห็นเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้มันอาจจะ มื่อนี้มันอาจจะคนหน้าเห็นแล้วเพราะว่าซองมีนานี่กลับเป็นซองหาก็เปิดใหม่เนาะก็เลยแบบว่ายังบอลองค้นซองขึ้นยืนบอเบงเดอไอ้ลองเซิร์ชเบงเดอมีนาโอ้เบงมาเบงเปิดนี่ขึ้นก่อนมีนาสาวหลวงคขับอโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยแต่ว่ากล้องยังโฟกัสเนาะเดี๋ยวนีทุกคนไปติดตามเลยทุกคนเด้อเพราะว่านะคีดคาเราขึ้นนะซองเนาะมีนาสาวหลวงเขาบางนะทุก มีคนติดตามหาก็84คนเนาะ <S <S มันหมายถึที่เป็นไปเป็นผู้ไปติดตามคนที่85ทุกคนไปลงคอมเมนต์ในเด้อหากว่ลงคลิปทําอิดทุกคนนี่หากว่ลงคลิปทําอิดไปเมื่อวานนี่เนาะอาจจะมีคลิปที่สองมาไวๆนี่แหละเนาะแปดสิบแปดใช่ไหมอ่าไม่หรอผู้ที่สามสิบแปดไอ้เป็นคนไอ้เป็นผู้ที่สามนี่แหละเฮ้ยซ<า>้ำไปค่อยผู้ที่สองไม่ได้คุยนึงคุยนึงว่ะจฮะบ,<า>บอบอบ่แม่นหอกคนไทยนะที่เป็นทีทางไทย แม่เนาะแม่คือเพิ่นติดตามคนแรกเลยคนดีแม่คนที่สองคนที่สามเพราะว่าเพราะว่าตอนเซ่หันลืมลืมไปติดตามล่ะหลังจากเซ่ไปประมาณสองนาทีนี่แหละโอ้ยกดลืมกดติดตามก็เลยเข้าไปกดติดตามถึงประมาณคนที่สามนี่แหละเออขึ้นแล้วก่าขึ้นละอย่างว่าเซิร์ชก็ขึ้นละมีแต่ว่าฝาาไปกดติดตามน้องกนเนี่ยเพราะว่าเป็นซองหากเขาเปิดไม่เนาะเอาซิมแล้วไหมเอามืออันนี้เราคลิกขั้นแรกอยากให้มันได้นะมือพุ้มเลยก็พรๆะเกับยัดใส่ปากรถลองมึงเฮ่ยคนละสติเกินไปนะนี่นะ กิ๊กหเฮียนกิ๊กสองมือเราไบโหวงเฮียนนี่เป็นยังไงม่ด้แลองเสมึงมีนะอันนี้หอมลาบสกินก็กินบกินก็เป็นยังมันเหลือมือนั้นอเมืองลอตว่อบามนงตินนงลงดเราตินตนตตนตนนนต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 นนตนตีนนตนตีนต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 ีนตนตินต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 ินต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 ีน น่งตืนน่งตืนบุคย่ากันได้นี่เนาะเพราะว่าต้มต้มมาดดแล้วด้ไม่จันต้มแต่สามโมงกลางคืนหมดดิเฮงก็พอจอยขีดยางเห้งลูกก็พอจอยพอจอยยังลุกไปประมาณสามสี่โมงที่บอกอือเพราะว่าตื่นตื่นหลายเที่ออยู่ได้เมื่อคืนนี่ตื่นมาหลับจากโมงแล้วเนาะตื่นมาเมื่อเสาร์นี่คือว่าตื่นเศร้าแต่ฟ้ายังมืดอยู่มาเบิ่งโมงเจ็ดโมงยัง ก็เลยลุกเลยเพราะว่าตื่นเศร้ามากกับบางสิเงสิ่งหนังล้วมันหนาวแในมือเ้านี่ไปล้างแล้วต่ำลูกแก้วอยู่อัมือนตัวอย่างซองทุ่งไม่อย่างลูกแก้วเส้นแก้วแก่จะงงยุ่งอย่างน้นนนอนะลูกแก้วดิโนเออเส้นแก้วเขาจะต่ำหรือเส้นข้ามเลยแก้วยังลูกแก้วซองทุ่งข้าในประยุก,กุกิกเด้อช่วยดันมีนาเด้อโดย ตัวด so like ัน oh ม่น่าพันโกดไวเด้ออออไกลัอะไรโอ้ยไอไปประดึงไอกลับมาไปประดึงวะอเดาไปบอกกิกไปโอ้เป็นพาะะซื้อยูุนีล่ะอ้าวมื่อวานันย่ยเมื่ออื่นพระัดพระัดซุกเสาร์ทิต์นึงพอดีเนาะพอดีไอไปเวียกตอนนึงไปซ้อนไปเนาะเดี๋ยวกลับมาพอดีรันโคพอดีเขากลับมาวันจันทร์เนาะเขาไปรันโคเพราะว่าให้วันจันทร์ให้กุกิกไปโรงเยนเด้อ ขาดโบได้ขาดโบได้เ <perman> ด e> ี๋ยวดิพอขาดมาอาทิตย์นึงละคันสี่ขาดโตขาดโบได้ละเออพอดีละพอดีพองามเขากิ๊กสร้างเหียนปิดสร้างปิดเมื่อวานนี้สร้างปิดที่ยังอืดีไลายดีไลายนักเหียนดีดีเด่นนี่แหละทุกคนเนาะเอ็นแก้วทุกคนพายากินนี่โอ้ยโมเมนต์กินยังไงเด้อมันกินยากเยี่ยแต่ว่าเขาสามารถไปผันเปลี่ยนได้หลายเมนูนะทุกคนเนาะกาแสงโบเข้าโบได้อันนี้นี่ก็ซีมีพวกอนะเป็ดส้ม ไปเฮ็ดส้มได้ไปเฮ็ดอจำแจ้วส้มก็ได้หรือไปเฮ็ดอย่างก็แล้วแต่ทุกคนเนาะไปัที่จริงว่าเสียไปร้องเฮ็ดส้มต่ำอะไรทุกคนฝากไปติดตามอยู่ซองซองมีนาสาวหลวงขำบางเนี่ทุกคนเด้อว่าสิเป็นยังไงเนาะการ้องเบิงนะ่งทุกคนว่าบูมมันสิได้บ่เนาะสารับคลิปนี้ตัวกับสิขอตัวลาทุกคนกับบรรยากาศนี่ไปก่อนเนาะมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามอยู่องตัวโยสองรอบลละกันซองมีนาเด้อสาวหลวงขำบางเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเขาคลิปต่อไปเนาะสารับคลิปนี้ บายๆทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากทุกคนไปติดสามซองคุกกี้ซองมีนาหลักกับซองน้องอูลองซาน,น,นเนาะอ่ะบายแล้วเจอกันคลิปหน้า <Bye. S 1> เนาะสวัสดี